วิธีการถ่ายรูปนะคะ ก็คือเปิดที่กล้องนะคะ สมมุติว่าตัวนี้คือเป็นบัตรประชาชนของเรานะคะ แล้วก็ถ่ายแชะเข้ามาเลย เสร็จแล้วก็คลิกที่รูปนะคะ มันจะมีเครื่องมือด้านล่างอะค่ะ เป็นรูปดินสอ คลิกที่แก้ไขดินสอนะคะ แล้วก็คลิกที่ตัว ที แล้วก็พิมพ์คำว่า ใช้สำหรับ Giffarine ได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาพื้นหลังออกก็สามารถที่จะออกได้ก็คือกดที่รูปตัว ทีตรงนี้ค่ะ สลับไปสลับไปพื้นหลังมันก็จะเอาออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรสามารถทำได้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ย่อให้มันไม่ทับหน้าคนนิดนึงนะคะ ไม่ให้ทับข้อมูล วางทับลงไปในบัตรประชาชนเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ